สวัสดีครับนะครับวันนี้พบกับผมดอลลี่และพี่อาร์มครับจะมาพูดถึงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง
สวัสดีครับ ครับ
Lenovo เลยพี่อาร์ม
เย่ครับผม
วันนี้รุ่นอะไรครับผม
อ่ามันเป็น Lenovo LOQ นะครับ L O Q อ่านว่า Lock เหมือนแบบล็อกกุญแจ
ครับผม No
ครับผม
Lock เนี่ย
<laughs> เย่ไม่ใช่ lock
นะครับแต่ว่าเครื่องที่อยู่กับเราวันนี้นะครับผมเป็นรุ่น
ครับ
สิบหก ไอ อาร์ เอช แปด นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าซีรีส์
ครับ
LOQ ของ Lenovo เขาออกมาทั้งหมด สอง ซีรีส์ก็คือรุ่น
ครับ
สิบห้า นิ้ว แล้วก็รุ่น
อ่า
สิบหก นิ้วนะครับแต่ว่าจะมีสเปคแตกต่างกันออกไปหลากหลายมากๆนะฮะสำหรับรุ่นที่อยู่กับของเราวันนี้วันนี้นะครับผม
ใช่ครับใช่
ซี พี ยู นะครับผมเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆนะครับกับ Core ไอ เซเว่น นั่นเองนะครับผมกับรหัส หนึ่งสามหกสองศูนย์ เอช นะครับผมความเร็วสูงสุดกว่า สี่จุดเก้า กิกะเฮิรตซ์เลยเลยโอเคนะครับผม
ที่ก็ yeah ครับ ก็เป็น Gen สิบสาม ของ Intel เขา
อืมการ์ดจออะไรพี่อาม
การ์ดจออยู่ที่ สี่ศูนย์หกศูนย์ ครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์
โอ้แต่ว่าเป็นเวอร์ชันแล็ปท็อปมา
เป็นเป็นเวอร์ชันแล็ปท็อป แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าสเปคแล็ปท็อปกับตัวเดสก์ท็อปของ สี่ศูนย์หกศูนย์น่ะมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ สเปคหลักๆมันคือเทียบจะเท่ากันเลย
อ่าเรื่องระบายความร้อนอะไรนี้ก็ไม่แทบจะไม่มีปัญหาเลย
ประมาณนั้น ตัวนี้มีพัดลมใหญ่อยู่ สองตัว
อ่าสุดยอดนะครับผม
อ่า ครับ
แน่นอนครับผมพูดมาการ์ดจอแล้วอะไรแล้วนะครับผมแรมนะครับผมงวดนี้เขามาเป็น ดี ดี อาร์ ห้า บัต ห้าพันสองร้อย นะครับผมกับสิบหก
ครับ
กิกมันไปเลยเรียกได้ว่าจุกๆแน่นๆเลยเอาไว้เล่นเกมตัดต่องานนี่นี่คือ
ใช่ครับ อ่า <laughs>
ชิลเลยนะฮะผมแล้วก็แน่นอนนะครับผมฮาร์ดดิสก์นะฮะยุคนี้สมัยนี้จะมาฮาร์ดดิสก์จานหมุนก็คงจะไม่ได้แล้วเป็น
ใช่ครับผม อืม
เอส เอส ดี กันหมดแล้วแต่ว่าเขาใส่มาให้นะครับเป็น เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้น่าจะอัปเกรดได้ด้วยไหม
น่าจะอัปเกรดได้ครับ
อัปเกรดได้นะครับผมหน้าจอพี่อาม
อ่า หน้าจอก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ สิบหก นิ้วแล้วก็มันเป็นแบบ
ครับผม
สิบ หน้าสเกล สิบหกต่อสิบ
อืม
ซึ่งความละเอียดมันก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย
อ่า
ก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี
อ่าแต่เขามาให้
อ่า
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยเลย
ใช่นอกจาก
บวกกับ G-Sync ไม่ได้เลย
อ่า สบายก็ไม่มีปัญหาเรื่อง อ่า เขาเรียกว่า screen tearing
อ่าภาพหยักนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยสบายสบายนะครับผมและแน่นอนนะครับผมโน้ตบุ๊กแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องรับประกันไปด้วยนะครับผมกับ
ภาพขาดอะไรอย่างเงี้ยไม่มี ครับผม
Lenovo นะครับผมเขามี Premium Care มอบให้กันอีก สาม ปีไปเลย ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันผิดกฎกติกาเขาเนี่ยเคลมได้เลย
ครับ ไม่เอาไป drop test อะไรอย่างเงี้ย
รับซ่อม ฟรีเออใช่ สาม ปีเต็มๆนะครับผม
ครับ
Lenovo รุ่น LOQ อย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าเริ่มต้นราคาที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่อาร์มจะมา
ใช่ครับ
preview ให้ดูว่าเราไปทดสอบอะไรกับเครื่องนี้กันมาบ้าง
อ่ะ ก็จากที่ อ่า ทางเขาส่งมาให้เราทดสอบเนี่ย
ครับผม
ใช้เวลาประมาณร่วมหนึ่งสัปดาห์
นี่พี่อาร์ม test หนึ่งสัปดาห์เต็มเลย
ใช่ครับ
อยู่กับเครื่องนี้มาเป็นไงบ้างครับ
ก็ผมรู้สึกว่าเอาอันนี้ภาพรวมด้านนอกก่อนแล้วกัน
อืม
อย่างแรกที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือมัน จริงๆ แบรนด์มันคือ Lenovo LOQ ที่มันเป็น Gaming Gear เป็น Gaming Notebook แล้วกัน
อ่า ครับ
แต่ว่าบางคนถ้าพูดถึง Lenovo จะมานึกถึงรุ่นใหญ่อย่าง Legion ซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นรุ่น รุ่นน้องของ Legion แล้วกัน
เข้าใจได้เลย แต่ต้องยอมรับแบบนี้นะครับว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย ถ้าเอาไป compare กับทาง Legion เนี่ย
ครับ
ฝั่งนั้นเนี่ยเขาจะมีความเกมเมอร์สูงกว่าพอสมควรแหละให้พูดกันแบบนี้ถูกไหมเขาจะมาเวอร์ๆเลย
ใช่
เขาจะมาอาร์
อ่า
จี บี เขาจะนู่นนั่นนี่แต่รุ่นนี้ครับรุ่น
ใช่ใช่
LOQ เนี่ยจะมาเพราะว่าความเรียบหรู เอาจริงๆเอาไปนั่งทำงานด้านนอกเนี่ยดูไม่ออกแล้วว่าเป็นโน้ตบุ๊ก
ใช่
gaming
ใช่คือ
ถูกไหม
เวลาเวลาผมเอาไปใช้ผมก็รู้สึกไม่ชอบเหมือนกันเวลาเอาโน้ตบุ๊ก gaming gear ไปใช้ข้างนอกแล้วมันแบบ
มันมันดูมันแบบไม่ใช่คนทำงานอ่ะเออ
มึง <laughs> มันดูผมรู้สึกว่ามันมันเรียบอ่ะมันเรียบแต่ว่ามันดูดี
อ่า
แล้วก็โลโก้อย่างที่เห็นก็
ครับผม
อ่า LOQ เนี่ยไอ้ตรงตัว O อ่ะ
ครับผม
มันก็เป็นสไตล์ของแบบเดียวกับของ Legion เขาเลย ก็คือแสดงให้เห็นว่ามันคือ
อืม
Gaming Gear Notebook
อ่า เข้าใจได้ครับเข้าใจได้เลย
Gaming Notebook ประมาณนั้น แล้วก็วัสดุเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น military grade
อ่า
ซึ่งก็น่าจะรับประกันได้ถึงความทนทาน
ก็คือนี้เป็นแบบเกรดเราใช้ศึกทหารเลย
ใช่ครับ เอาไปยกมากันกระสุนได้เลยไม่ใช่
โอ้ยเย้ย เรียกได้ว่าเขาเขาจะเคลมว่ามันคงทนนั่นเอง
ใช่ครับ
หมายถึงว่าถ้าตกเล็กๆน้อยๆเนี่ยโอกาสที่มันจะบิ่นมันจะบุบเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม ใช่ครับ ก็จากที่เอาไปผมเคยลองเอาไปใช้ในโรงพยาบาล
ถูกไหม
สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือคีย์บอร์ดของมัน
อ่ะเรียกได้ว่าการ touching ในการพิมพ์ลงไปเนี่ย
ใช่
เรียกได้ว่า smooth ไหม
มันเป็น mechanical ที่เสียงไม่ดัง
โอ้เอาขออนุญาตขออนุญาตลองกดไว้ผมผมนี่
มัน
first impression เลยนะผมไม่ได้อยู่มาเหมือนพี่อาร์มใช่ไหม
ครับ
เอ้ยดีนะ
ครับ
เราจะมีปัญหากับโน้ตบุ๊กหลายๆเครื่องที่เป็น gaming เนี่ยกดเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้กดเข้าไปอ่ะบางทีอ่ะเออแล้วตัวนี้เนี่ยทำปุ่มออกมาได้ค่อนข้างเรียบกำลังเสมอพอดีเลยนะส่วนใหญ่ใครที่ไม่ถนัดปุ่มโน้ตบุ๊กอาจจะต้องอาจจะต้องใช้งานมันบ่อยขึ้นหน่อยเพราะว่าบางคนไม่ค่อยชอบปุ่มที่มันเรียบจนเกินไปถูกไหมอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับอืม ใช่ อืม ครับ สิ่งที่ชอบอย่างก็คืออ่า trackpad
ครับ
trackpad ของมันเนี่ยมันถ้ามองตรงๆอ่ะมันจะเฉียงไปทางซ้าย
มัน มันจะเฉียงอ่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราพิมพ์อยู่อ่ะ
ครับผม
แบบฟอกก็รอยาสวอ่ะ
ครับ
มันจะอยู่ตรงกลางนิ้วโป้งระหว่างนิ้วโป้งของเราพอดี
อ่า
ซึ่งก็เขาเรียกว่ามันเป็นเรียกว่าไง ergonomic
เข้าใจ
ระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะมีบางทีแล้วกันเวลาผมเล่นเกมอ่ะ
ครับผม
first person
อ่า
มืออยู่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ใช่ไหมครับ
ครับผม
เวลาขยับเร็วๆเงี้ยบางทีตรงเนี้ย
อ๋อ
มันไปโดน
เอามัน
trackpad
แล้วเราเราเรา disable มันได้ไหม
เรา disable ได้มีที่มัน disable ได้
เรา disable มันได้อ่า
แต่ว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันน้อยครั้งมาก
ครับผม
เฉพาะเวลาที่มันแบบคับขัน
อ่าเข้าใจได้
ก็เอาอย่างนี้เวลาเล่นเกมอะปิดไว้ก็น่าจะดีที่สุด
ดีกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าใครถนัดงี้
ก็ประมาณนั้นครับ
ดับเบิลยู เอส ดี งี้แล้วใช้นิ้วโป้ง control เมาส์
โอ้เฮียโคตรเทพ
ถ้าคุณทำถ้าคุณทำได้มันจะช่วยคุณได้แต่มันเหมาะกับการทำงานพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราทำงานอ่ะปกติถ้าไม่ได้ใช้เมาส์อ่ะใช้
ใช่ใช่ครับ
trackpad แล้วเอานิ้วโป้ง control ได้มันนิดๆหน่อยๆมันโอเค
ถึงแม้ว่ามันจะเป็น gaming โน้ตบุ๊กแต่ผมว่ามันเป็นกึ่งๆ ระหว่าง gaming กับใช้ทำงาน
อืม
แล้วกัน
และที่สำคัญครับคีย์บอร์ดของเรามาเป็น full ให้ด้วยนะครับมี numpad ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าอ่าพอเป็นรุ่นกึ่ง
อ่าใช่
gaming เนี่ยส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กรุ่นสมัยเนี้ยก็จะมาเป็นค่อนข้างเป็น full
ใช่
full แหละนะครับผม
อ่าซึ่งซึ่งนอกจากมี numpad แล้วก็มีปุ่มลูกศร
อืม
ขึ้นลงซ้ายขวาให้
ก็คือครบหมดเลยเหมือนเหมือนคีย์บอร์ดปกติเลยนั่นเองนะฮะ
อ่า อ่าไซส์เป็นขึ้นลงซ้ายขวาเป็นไซส์ปกติแต่ว่าพวก numpad อาจจะไซส์เล็กลงมานิดนึง
อ่ะครับผมนะผม
ครับ
port นะครับพี่อาร์มผมเห็น port ตอนนี้ก็คือมี
พอร์ต
port ยู เอส บี ซี
อ่า ยู เอส บี ซี สามจุดสอง ซึ่ง ใช้ชาร์จได้ด้วย
โอ้
อ่า
เหรอ
ใช่ครับ
ก็คือสายชาร์จเขาเป็น ยู เอส บี Type C ด้วย คือคือโน้ตบุ๊กเนี่ยผมจะมีปัญหาเลย
ครับ อ่า
ก็คือตัวไอตัวชาร์จอะ
อ่า
บางทีเรารู้สึกเหมือนเราไม่ได้แบกโน้ตบุ๊กอะ
ครับผม
<laughs> แล้วเราแบกที่ชาร์จมันไปนะฮะ
อ่า
และและอะแดปเตอร์นะพี่อาร์มมันมันใหญ่อะไรขนาดนั้น
ก็ อะแดปเตอร์ที่เขามีมาให้มันก็ขนาดประมาณฝ่ามือหนึ่ง
ครับผม
ร้อยเจ็ดสิบวัตต์
หนักไหม
ไม่หนักนะ ไม่หนัก ตัวอะแดปเตอร์ไม่หนัก แต่ว่าตัวโน้ตบุ๊กเนี่ย
ก็ ยังค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่
มัน ประมาณ สองกิโลครึ่ง
ว้าว
ก็ถ้าถ้าถือแบบเหน็บอะไรเงี้ย นานๆก็คงจะ <laughs> ก็คงจะเมื่อยมือนิดนึง
โอ้
<laughs>
โอ้พกพาได้แหละ แต่ว่าก็อยู่อยู่อยู่ที่คนละว่าจะวิธีการพกพาจะเป็นแบบไหน
เพราะว่า ครับ คือถ้าผมว่าถ้าเกิดว่าไปพกแล้วแบบเดินเยอะๆเนี่ยใส่กระเป๋าสักหน่อยน่าจะดีกว่ากระเป๋าสะพายหรือกระเป๋าหิ้วก็แล้วแต่แต่ถ้าจะเดินแบบเหน็บข้างแล้วเดินไปไหนมาไหนอาจจะ
ครับ อ่า ลำบากหน่อย
<laughs> เมื่อยนิดนึง
เข้าใจเข้าใจได้
ครับ
แล้วแล้วแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ตัวเครื่องเนี่ยพี่อาร์มไปโรงพยาบาลก็คงไม่ได้เสียบปลั๊กเล่นเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแบตเตอรี่มันพอจะอยู่กับเราได้นานไหมเวลาเราพกพาไปด้านนอก
เอาเท่า เท่าที่ผมใช้ในตอนที่ออกไปข้างนอกนะประมาณ
ครับ
สองถึงสาม ชั่วโมง ก็แบตก็ยังเหลือเยอะอยู่
อืม
ครับไม่ไม่มีปัญหาว่าแบบต้องรีบต้องปิดหน้าจอให้มันสว่างน้อยๆ หรือต้องปิดฟังก์ชันโน่นนี่อะไร
อันนี้คือเราก็ใช้แบบ full performance ด้วย ให้มันแบบเต็มที่ไปเลยเล่นเกมแล้วก็เล่นเล่นผ่านตัวแบตเตอรี่ได้
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ แต่ว่าถ้าอยู่บ้านหรืออยู่ในอาคารอะไรเงี้ยก็เสียบสายปกติ
เสียบสายดีกว่า
ใช่ครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ ด้านขวามันจะมีอ่า ยู เอส บี A สามจุดสอง
ครับ
เป็น Gen หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ข้างๆถัดมาเนี่ยมันจะเป็นสวิตช์สำหรับอ่าเปิดปิดกล้องหน้า
อ๋อ
สำหรับใครที่กังวลว่าแบบ
โดน skimmer แบบโหลดไวรัสเข้ามา แล้วกล้องเปิดเองอย่างนี้
อ่าแบบ มาล้วงข้อมูลเราอะไรเงี้ย เราก็มีสวิตช์ปิดได้เลย
อ๋อ อ่ะ โอเค
สบายใจได้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะมีพอร์ต
เอช ดี เอ็ม ไอ
เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งก็ต่อหน้าจอทั่วไปแต่ว่าเขารองรับไปถึง แปด เค
โอ้
หน้าจอที่ความละเอียด แปด เค แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าจะต่อ แปด เค เนี่ยมันจะ refresh rate มันจะอยู่ที่
ลดลง
หกสิบ เฟรม
อ่า ไม่ไม่ใช่ร้อยสี่สิบสี่ละ
ใช่ครับแล้วก็มีพอร์ต
ครับผม
อ่า power พอร์ต LAN Ethernet แล้วก็ยู
อ่าครับผม
เอส บี A สามจุดสองเป็นอันนี้เป็น Gen สอง
ครับผม ครับผม
สอง พอร์ต
ครับผม
ครับนั่นคือพอร์ตทั้งหมด แล้วด้านหลัง
อ่า
หลังก็จะมีรูระบายความร้อนด้านหลังสองข้าง
ครับ
แล้วก็มีด้านข้างด้วย
แล้วก็มีด้านข้างอีก โอ้ เยอะมากๆ
ครับผม
ด้านหลังนี่ก็เรียกว่าจุใจนะ
ครับ
ด้านล่างก็อย่าลืมนะเวลาเล่นโน้ตบุ๊กนะอย่าพยายามไปวางบนเตียงนอนอะไรใดๆนะครับผม
อ่าครับผม
เพราะว่า
มันสะสมความร้อนนะครับ
บางคนนะบอกโน้ตบุ๊กพังไว้อย่าไปซื้อเลย
<laughs> ครับ
คือถามว่าเล่นที่ไหน อ๋อ เล่นบนเตียงครับ
คือ
อะไรอย่างเงี้ย
คือภรรยาผมเนี่ยประจำเลย เวลานอนดูซีรีส์อะวางไว้บนที่นอนนอนดู
เออ หรือว่าจริงจริงๆวางบนตัวเราอ่ะก็ไม่ดีนะฮะ
<laughs> โน้ตบุ๊กมันร้อนจังเลย ครับ
เพราะว่าความร้อนมันออกด้านล่างด้วยถ้าวางบนโต๊ะอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าใครซื้ออุปกรณ์เสริมมาได้
ไม่ดีครับ ใช่ ครับ
ให้มันตั้งขึ้นอย่างนี้สักหน่อยมันก็จะช่วย
อืม
save เอ่อเรียกว่าอายุการใช้งานมันได้นานยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับผมอ่าใช่
ใช่ครับดีครับเป็นคำแนะนำที่ดีมาก
นี่ผมพูดถึงเรื่องการต่อจอเนี่ย เมื่อกี้พี่อาร์มบอกว่าด้านหลังเนี่ยมันมี
ครับ
เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อไปเป็น แปด เค ได้
ครับ
ก็จริงนะ แต่ว่าหน้าจอปัจจุบันเนี่ยใครใครซื้อมอนิเตอร์แยกออกมานะครับผม ไอตัวช่อง ยู เอส บี Type C เนี่ย
ครับ
สามารถต่อเอาหน้าจอได้เหมือนกันนะ
อ่าครับผม
อ่าถูกไหมก็คือลองใช้ดูแสดงว่าอย่างเงี้ยต่อออก
อืม
สาม จอได้ชิวๆเลย ก็คืออันนี้ หนึ่ง แล้วก็ต่ออีก สอง จอได้เอช
อ่าครับ
ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง แล้วก็ Type C อาจจะอีกหนึ่งได้
อ่าครับ
ถูกต้อง
แล้วก็เวลา อ่าสมมุติตอนเอาช่วงที่ผมใช้เล่นเกมกัน ตอนที่ผมใช้เล่นเกมเนี่ยผมก็ต่อกับจอย wireless
อืม
ลองต่อทั้ง Xbox ทั้ง PlayStation ก็ไม่มีปัญหาอะไร ผมเคยต่อสูงสุดก็ สอง ตัวเล่นด้วยกัน สอง คน
ก็คือเอา
ก็ไม่มีปัญหา
อ่าก็คือต่อต่อต่อจอย wireless ของ Xbox เนี่ยหรือพี
ครับ อืม
เอส ห้า ก็ได้
อืม
ก็ไม่มีปัญหา
เกมที่มันรองรับเขาก็detect ทั้งทั้งสองแบรนด์ถึงแม้มันจะต่างกัน
อ่าเข้าใจ
มันก็เล่นด้วยกันได้ครับอ่า
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ อันนี้ก็โอ้โหอันนี้เรียกได้ว่า first impression ในการทำงาน
ครับ
กับการเล่นเกมหรือว่าพิมพ์งานอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างประทับใจพูดงี้ดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้เรามาเรื่องเล่นเกมดีกว่าพี่อาร์มนำเครื่องนี้ไป
ครับผม
test กับเกมอะไรมาบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยแล้วกันทางสเปคเนี่ยเราทราบมาว่าไอ้ Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามหกสองศูนย์ เอช เนี่ย
ครับ
เขาเอาไปเทียบกับ Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ ซึ่งไอเกมที่เขาไปทดสอบเนี่ยมันได้ frame rate เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นเกม
ครับผม
Counter Strike Global Offensive
ครับ ครับ
เขาบอกว่ามันได้ frame rate ที่เพิ่มมาถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด
ว้าว
สูงสุดได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่การปรับอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ส่วนอีกเกมก็ Marvel Guardians of the Galaxy
ครับ
ได้มาสูงสุดเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้
อันนี้สเปคที่เราทราบมา
โอ้โอ้โอ้
จากการทดสอบภายนอกนะครับแต่ว่าที่เราไปทดสอบเองเนี่ย
ครับ
เราเอาไปลองกับ Cyberpunk
ครับ
ซึ่งอย่างที่คนเราเล่นเกมเราก็รู้ว่าโซนแต่ละโซนของเกมอะ frame rate ที่ได้แต่ละโซนมันจะต่างกัน
อืมอืมอืม
บางโซนมีแบบ object น้อยเอฟเฟกน้อย frame rate ก็จะเยอะ
ก็จริงก็จริง
บางโซนที่แบบอะไรหนาแน่นนิดหน่อย frame rate ก็จะลงมานิดหน่อยแต่ว่า
อ่าหมายถึงว่า object ที่มันขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะ
อ่าเพื่อให้ได้มาตรฐานเราก็เลยไปลองกับ benchmark ในเกมเลย
ครับผม
ซึ่งตอนลองกับ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย
อ่า
อ่า frame rate มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดแปดเจ็ด
ไม่ธรรมดานะมันมันเยอะ
อันนี้เปิด Ultra นะ
มันเยอะมากนะ
อันนี้คือ Ultra นะครับ
เออเออคือมัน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 โหดมากนะ
ครับผม
นะครับผมได้โอ้โหได้ขึ้นร้อยก็ถือว่า happy เออครับผม
เกินร้อย เอออีกเกมหนึ่งที่สเปคก็น่าจะสูงๆเหมือนกันก็คือ Far Cry หก
อืม ครับ
Far Cry หก เนี่ยอยู่ใกล้กันมากอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด
คือ Far Cry หกต้องยอมรับว่า
ครับ
object หญ้าต้นไม้มันค่อนข้างเยอะด้วย
อืม ระเบิดด้วย
เออได้มันก็เลยอาจจะทำให้เฟรมมันอาจจะ drop ลงมาหน่อยแต่ว่าก็อยู่ในขึ้นขึ้นร้อยเนี่ยผมว่ายังไงไม่ถึงร้อยสี่สิบสี่ <laughs> ถือว่ามัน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 ก็ลื่นตาเรามากแล้วล่ะ
แต่นี้ผมลองลองกับ Ultra นะ
เออเออ
ว่าแม่งจะสูงสุดได้เท่าไหร่
อ๋อถ้าใครเอาไปอยากไปลอง optimize ให้อยากได้เฟรมมากกว่านี้คุณก็ไปปรับลดลงหน่อยอ่า
ใช่ใช่
texture อาจจะลงนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ได้ถูกไหม
ครับผมอืมเราอีกเกมที่เราไปลองก็คือ Returnal Returnal ที่เพิ่งออกเมื่อสำหรับ
ครับ
พี ซี นะเพิ่งออกเมื่อช่วงต้นปี
อืม อืม
Returnal เนี่ยมันจะถึงแม้ว่าความสมจริงของภาพอ่ะมันอาจจะเทียบไม่เท่ากับ Cyberpunk กับ Far Cry แต่ว่าเอฟเฟกต์มันเนี่ย
ครับ ครับ เอาเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเออ
เอฟเฟกต์มันเต็มจออ่ะ
คือคือพวกแสงวาบว่าของเขามันค่อนข้างเยอะอะพวกนี้ดีกว่า
ครับ เอฟเฟกต์ ทั้งสิ่งก่อสร้างที่พังได้แล้วก็เอฟเฟกต์ Bullet Hell
เข้าใจ
เยอะมากๆเนี่ยผมลองอ่า Ultra ของ Returnal เนี่ย frame rate จาก benchmark มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ก็ถือว่าลื่นตา
ก็คือไม่ต่ำกว่าหกสิบก็ถือว่าเราก็ยังให้สอบผ่านอยู่
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็มีเกมล่าสุดที่ตอนที่เราถ่ายกันเนี่ยยังไม่วางขายอย่างเป็นทางการแต่เราเราไป test ก่อน
แต่ว่าเราได้ test แล้ว อ่าเราได้ test แล้ว
ก็คือ The Crew Motorfest
อ่าภาคใหม่ล่าสุดเลย
The Crew Motorfest เนี่ยมันได้ที่ หกสิบ เฟรม
เออ
เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมฮะ
เกมแม่งล็อก frame rate อยู่ที่ หกสิบ
อ๋อเหรอ
ครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้มันจะมี
อ๋อ
Day one Patch หรือว่า Patch ต่อๆมาก่อนหลังจากนี้อีกไหม
เพราะเพราะ วันที่เรา test คือเกมยังไม่ได้วางจำหน่ายแต่ว่าคลิปนี้ที่เราออกเนี่ยคือเกมน่าจะวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะฮะก็
ครับ ใช่ใช่ครับ
ใครที่มีเครื่องนี้อยู่เราไป test ดูก็ได้ถ้าตัวเกมมันมี
อืม
Day one Patch อ่ะ
อืม
ก็คอมเมนต์บอกพวกเราก็ได้นะแต่ว่าวันที่พี่อาร์ม test เนี่ยตัวเกมดันล็อกเฟรมไว้อยู่ที่หกสิบไม่ว่าเครื่องอยู่จะแรงแค่ไหนก็ได้แค่หกสิบ
อืม ครับแต่ว่าพูดถึงไอ้แง่ของการประมวลผลหน่อยแล้วกันมันคือเขาบอกมันเป็นอ่า
ครับ
Core ไอ เจ็ด
อืม
หนึ่งสามหกสองศูนย์ เอช
เออ
ซึ่งมันมี สิบ core ทั้งหมดมี สิบ core แล้วมันแยกเป็น P core หกและ E core อีก
ครับผม อืม
สี่
เออ
P core E core บางคนแบบอะไร P core คืออะไร P core นี่ไงนกยุงใช่ไหม
ครับผมไม่รู้ไม่ใช่เออคุณอย่ายงอย่าโยนมุกไอทีผมผมยิ่งไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่นี่ผมจะบอกให้นะ
ไม่ใช่
ไอ เจ็ด กับ ไอ เก้า เนี่ยบางทีผมยังไม่เข้าใจเลย
ครับ อืม
ว่าทำไม ไอ เจ็ด ถึงแรงกว่า ไอ เก้า
อืม
อ่าเพราะหลังๆก็มีคนมาอธิบายว่าอ๋อมันมีรหัสมันมีเอ่อเรียกว่าชิปประมวลผลเนี่ยมันมีนอกจากรหัสแล้วก็การใส่
ใช่ครับ
core เข้าไปของแต่ละรุ่นเนี่ยมันแตกต่างออกกันออกไปมันไม่ใช่ว่าเลขน้อยกว่ามันจะแรงน้อยกว่ารุ่นมากกว่าเสมอไป
อ่ารู้กัน อ่าใช่ใช่ รวมถึง gen gen ที่ใหม่กว่าก็อาจจะทำงานได้ดีกว่า gen เก่าอะไรอย่างนี้
อ่าเข้าใจได้อ้าว P core กับ E core นี่มันแตกต่างกันยังไง
P core เนี่ยมันย่อมาจาก performance
ครับผม
ก็คือ performance มันจะรับหน้าที่ในการเป็น core ที่ประมวลผลหนักๆก็คือการเล่นเกมหรือแม้แต่โปรแกรมโปรแกรมตัดต่อก็ได้โปรแกรมอะไรก็ตามที่มันต้องใช้พลังในการประมวลผลที่แบบสูง
หลักๆเลย อืม ครับ เขาจะโยนเข้าหกคอนี้ก่อนเลย
หก core P core เนี่ยจะเป็นหน้าที่การจัดการในการประมวลผลส่วนนี้ส่วน E core เนี่ยมันจะรับหน้าที่ในการประมวลผลอะไรที่มันเบาๆอย่างเช่นการเปิดหน้าเว็บหรือโปรแกรมอะไรที่มันไม่ต้องมีการประมวลผลอะไรมากมาย
เฮ้ยแบบนี้เรื่องการประหยัดพลังงานก็จะดีขึ้นไปอีกเลยสิ
ถูกต้องครับ E core จะใช้ในพลังพลังงานเนี่ยน้อยกว่า P core
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นตรง ซี พี ยู ตัวนี้มันสามารถจัดการให้เราได้ว่าจะเราเปิดโปรแกรมนี้มัน core ไหนที่คู่ควรกับการประมวลผล
เขาก็จะส่งไปใช้อันนั้นแทน
ใช่ครับ
ก็คืออันนี้คือเราไม่ต้องไป switching เองอะไรใดๆก็คือมันอัตโนมัติของมันเองวิธีการทำงานแบบนี้ทำให้แบตเตอรี่ในการใช้งานนอกสถานที่โดยการที่เราไม่ได้เสียบปลั๊กเนี่ยจะช่วยทำให้ยืดอายุในการที่เราใช้เวลาของมันได้ไปอีกว่าเฮ้ยคุณเอาออกไปนั่งเล่นเว็บเฉยๆพิมพ์งานเฉยๆเนี่ยก็จะมีชั่วโมงในการทำงานได้มากกว่าแต่ถ้าคุณเอาออกไปแล้วคุณนั่งเล่นเกม
อืม ครับ อืม ครับ
เปิด High Performance ของเครื่องนู่นนั่นนี่แบบ
อืม
Full Steam เลยเนี่ยแบตเตอรี่ก็อาจจะลดลงมากับการใช้งานที่น้อยลงหน่อยเพราะว่าการประมวลผลมันใช้พลังงานแบตเตอรี่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ
อืม ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดการที่ ซี พี ยูเขาประมวลผลให้ให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย
ดีนะ อืมดีมากๆอืม
แต่เอาเป็นว่ารับรองได้ว่ามันจะช่วยยืดอายุอย่างที่โดนบอกเมื่อกี้
อืม
ก็คือสบายใจได้
ใช่นั่นเองนะครับผมเอาวันนี้เรามา
ครับผม
preview กันคร่าวๆ
อืม
สำหรับตัว Lenovo LOQ สิบหก
เนี่ย
ไอ อาร์ เอช แปด นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้หน้าจอ สิบหก นิ้วนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับเว็บแคมด้วย
อืม
ต้องยอมรับว่าโน้ตบุ๊ก gaming หลายรุ่นจริงๆของทาง Lenovo เองรุ่นตัวท็อปๆเนี่ยบางทีเว็บแคมไม่มีนะ
ครับ
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อันนี้ก็อย่างอย่างที่บอกไปตอนแรกมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้แบบ gaming จ๋า gaming อย่างเดียว
เออ
มันเหมาะกับการทำงานด้วย
ทำงานด้วยโอเคนะครับผมประมาณนี้ไหมสำหรับตัว
เนี่ย ครับผม
Lenovo LOQ สิบหก ไอ อาร์ เอช แปด รุ่นนี้นะครับผมใครที่สนใจ
อืม
ลองไป หาดูได้
ครับ
หาไม่เจอไม่เป็นไรครับ ด้านใต้ description ของเราเดี๋ยวกดเข้าไปเลยครับผม มีทั้งหมด สอง รุ่นนะ มีรุ่น สิบห้า นิ้วแล้วก็รุ่น
อืม
สิบหก นิ้ว ซึ่งต่างกันนิดเดียวเอง
ครับผม
นะครับผม แต่ว่าสเปคด้านในเนี่ยมีหลากหลายสเปคให้คุณได้เลือกสรรกันนะครับ เริ่มต้นราคานะครับที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
รุ่น สิบห้า นิ้วกับ สิบหก นิ้วเนี่ยความกว้างเท่ากัน หน้าจอเท่ากัน
อืม
แต่ว่าจะต่างกันที่ความสูง
โอ้
รุ่น สิบห้า นิ้วมันจะเป็น สิบหกต่อเก้า
อ่า
แต่ว่าสิบหก นิ้วเนี่ยมันจะเป็น สิบหกต่อสิบ ผมรู้สึกว่าเอาไปใช้ทำงานด้วยเนี่ยมันกว้างขึ้นอ่ะไอ้ยมันสูงขึ้นอ่ะ
เออเออเออ
มันมีพื้นที่ในการทำงานได้ดีกว่า
เข้าใจแล้ว
ครับผม
นะครับผมก็ลองลองดูแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
กับ Lenovo LOQ โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นรุ่นรองท็อปกับตัว gaming ก่อนหน้านี้ของเขาเลย
ครับ Legion
นั่นเองนะครับตอนนี้ Lenovo เรียกได้ว่าโน้ตบุ๊กเขาไม่ธรรมดาหลายรุ่นนะ
ครับ
ลองไปหาสรรดูได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมโดลลี่และพี่อาร์มขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้า ถ้ามีโอกาสรีวิวโน้ตบุ๊กแบบนี้อีกก็เดี๋ยวมาทำให้ทุกคนชมกันอย่างแน่นอนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ